พูดอะไรดีนะหนูพูดไป
ใช่ไม่มีอะไรให้ถามแล้วไงมีอะไรเล่าสู่กันฟังบ้างอ่ะเอาเรื่องงานวันนี้ก่อนกันเน่มา
<laughs> ใช่ใช่ ก็เอาเรื่องงานวันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ก็ ยินดีมากๆได้เป็น muse ของ Garnier ค่ะ ก็เปลี่ยนสีผมลุคใหม่ด้วยนี่
อ่า สีนี้ทำไมเลือกสีนี้นี่สำหรับตัวนี่
ใช่ เป็นสี Cool Ash ค่ะจริงๆเป็นสีที่อยากลองทำมานานมากแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเคยเห็นหลายๆคนทำสิ่งเนี้ยแล้วแบบมั่นใจมาก
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็เลยแบบอยากลองทำบ้าง แล้วก็ได้ก้าวข้ามอะไรที่ไม่เคยทำด้วยค่ะ ใช่บวกกับได้ทำ เอ็ม วี มันเป็นการ combination เอ็ม วี กับ Music Marketing อะค่ะ เพลงกับผม ใช่แล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ
ทำไมต้องใช้คำว่าก้าวข้ามหรือแบบว่าเหมือนตลอดเวลาเน่กลัวตลอดเวลาที่จะไม่ไม่กล้าทำสีผมอะไรแบบ
เนี่ยดูเนี่ยเชื่อว่าทุกคนมันมีความกลัวเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงลุคเราอ่ะมันมีผลต่อหลาย ๆ อย่างมากแฟชั่นเสื้อที่ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เมื่อสีผมเปลี่ยนปุ๊บเราก็ต้อง create ลุคแล้วเฮ้ยว่าเราจะเป็นลุคไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสีผมสี Cool Ash นี่คือส่งเสริมบุคลิกเราให้เราดูมั่นใจมากขึ้นด้วย อืมใช่
ทำไมเน่คิดว่าพอสีนี้ทำให้รู้สึกเน่มั่นใจมากขึ้น
เนี่ยรู้สึกว่าสีน้ำตาลอาจจะมีความหวานอยู่ในบางทีใช่ แล้วก็สีเทาเนี่ยทำไมถึงมั่นใจมันดูเท่อะ
เออเออ
มันดูเท่มันก็ดูเปรี้ยวมันดูซ่าได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างเรื่องพอพอพอเปลี่ยนสีผมเนี่ยมันเกี่ยวกับห้องกับสไตล์การแต่งตัวด้วย
เกี่ยวเกี่ยวเราเปลี่ยนหมดเลยนะ
มันเกี่ยวกับมันต้องให้ match กันนะเออ
มันเปลี่ยนหมดเลยนะพี่จริงๆหนูก็เปลี่ยนเสื้อผ้าในตู้หนูหมดเลยใช่
เออ เออ มันยากไหมอะพอจะต้องมาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วมันต้องมาหาเสื้อผ้าที่มัน match กับสีผมเราอะ
หนูว่ามันไม่ได้ยากมากแต่มันสนุกมากขึ้น มัน challenge มากขึ้นว่า เอ้ยแต่ก่อนเราใส่แนวแต่แนวนี้เนาะเราได้ลองมาใส่อะไรที่มันแปลกไปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากอาจจะไม่เคยได้ลองก็ได้ ในในตอนที่ทำผมสีน้ำตาลหรือสีอื่น พอมาใส่กับลุคนี้มันอาจจะไม่เหมาะ แต่พอทำกับสีเทา เอ้ย มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เช่นลุควันนี้เป็นต้น
อ่า ขอโทษ
เห็นไหมคะ <laughs> ใช่วันนี้ก็มาในลุคใหม่หนูไม่เคยใส่ชุดอะไรอย่างนี้เลยใช่
เออแต่เหมือนหลังๆเน่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นทำไมเน่แบบว่าเออเมื่อก่อนอะเออเหมือนว่าอยู่ในกรอบแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเน่น่าจะหลุดออกจากกรอบแล้วที่ในความกลัวของตัวเอง
คือเมื่อก่อนหนูเป็นเหมือนเราอยู่ในคำว่าไอดอลอะแล้วเรายังมีวงอยู่อะเขาแล้วทีนี้คำว่าไอดอลมันเหมือนแบบเขาก็จะคิดลุคมาให้เราแล้วอะว่าโอเคหน้าแบ๊วแล้วก็ต้องเป็นน่ารักนะ ต้องเป็น
อ่า
visual แต่งน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยจะติดอยู่ในกรอบตรงนั้นนะว่าต้องแบบโอเคเราเป็นน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหนูแบบกลับไทยมาได้เจอคนใหม่ ๆ ได้ลองมาทำอะไรใหม่ ๆ แล้วรู้สึกว่า จริง ๆ มันไม่ใช่แค่คำว่าน่ารักอะหนูอาจจะมีส่วนคำว่าน่ารักอยู่บ้าง แต่มันก็มีของความ cool อยู่บ้าง อะไรอย่างเงี้ยมัน complex มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็เลยได้สนุกลอง
รู้สึกว่าพอหลุดออกจากกรอบสีสันชีวิตเรามีสีสันมากขึ้นไหมนี่
มากๆเลยมากๆเลยแล้วมันทำให้หนูได้ได้พูดได้กล้าได้เป็นตัวเองในอีกมุมหนึ่งมากขึ้นด้วยใช่เมื่อก่อนหนูจะคิดว่าเออเราสายแบ๊วอะเราน่ารักอะเราคงไม่กล้าทำอะไรที่มันแบบ fierce หรืออะไรอย่างงี้หรอกแต่พอเราได้ก้าวข้ามเส้นของคำว่าแบบ เออลองความ fierce เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วก็ได้แต่เราก็ยังสามารถน่ารักได้คือมัน blending กันได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
มีโอกาสดู feedback จากแฟนคลับเราบ้างไหมครับว่าเรามีเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้เลย
มีค่ะเขาก็ไปเป็นห่วงเราว่าทำสีผมบ่อยอะไรอย่างงี้แต่ก็จะบอกว่าสสีผมอันนี้ไม่ทำให้ผมเสียใช่ไม่ต้องเป็นห่วงใช่
เมื่อกี้เน่พูดถึง music marketing ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นไงเพลงนี้เป็นไงครับเน่
ก็เป็น PerfectAshYouAre ค่ะก็ได้ร่วมทำกับนี้ Garnier ค่ะก็เต้นกลับมาเต้น
ฮะ
ในรอบหลายๆปี ใช่แล้วก็เป็นเป็นเพลง genre ที่ไม่เคยทำนะคะทำกับพี่ Not Spashy ใช่
เพลงนี้มันมีความโดดเด่นยังไงครับ
ก็จะพูดจริงๆเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะพูดถึงเหมือนว่าเรามีความฝันว่าเราอยากจะเรามีไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายเราก็ไปลองออดิชั่นแล้วพอเราออดิชั่นเสร็จเราก็ได้เป็นไอดอลในแบบเราเราคือ iconic ของเราเองใช่แล้วตัวเนื้อเพลงก็จะพูดว่า มั่นใจ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่หัวใจเรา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 เชื่อมันอะว่าเราจะเป็นได้อะไรอย่างเงี้ย
มันเพลงมันเอาจากตัวตนของเน่ออกมาเลยนะเนี่ย
มาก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 ๆก็เขียนออกมาจากตัวตนเราเลยเหมือนเล่าเรื่องชีวิตหนู ใช่
พูดถึงช่วงหลังๆนี้เราจะคุยเห็นเน่คุยเรื่องงานเพลงบ่อยแต่หลายคนถามถึงงานการแสดง
มีนะมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆคือมีติดต่อเข้ามาแต่ว่า
เออเป็นไงฮะเออมีไหมเน่จะได้ดูกันบ้างไหมอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแบบยังยังอยากหนูลองอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันยังมีความแบบว่า เราไปเล่นแล้วมันจะเหมาะกับเราไหมหรืออะไรด้วยด้วยด้วยสีผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยมันมีแบบหลาย condition มากแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่รับเลยแต่ก็มีคนติดต่อเข้ามาอยู่ ใช่ ค่ะ
กำลังมองหาบทอะไรอยู่
หนูกำลังมองหาบทอะไรอยู่เหรอนี่นี่หนูไม่ได้เลือกบทนะ
เออ
ใช่
แต่ต้องหาอะไรที่เหมาะกับตัวเอง
<laughs> นิดนึงอะนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อยากได้บทที่ท้าทายหน่อย
อืม
ใช่ท้าทายผจญภัยหน่อย
อืม
มีความคิดแบบคิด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 เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันต้อง challenge ความสามารถด้านการแสดงของขึ้นไปอีกแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะรู้สึกว่าจะเล่นทีนึงมันจะเสียเวลาแบบไปไปลงลึกกับมันทีนึงก็เลยอยากลองอะไรที่แบบว่ามันไม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
ที่ที่เขาเสนอเสนอมาไม่มีไม่ผ่านบ้างเลยเหรอนี่
ป่าจริงๆหนูรอบทผีอยู่ไม่มีใครส่งบทผีมาเลยอะเออก็ <laughs> ใช่นี่แบบหนูรอบทผีมาอยู่ว่าจะมีใครเชิญเราไปเล่นหนังผีไหม
<laughs> ไม่ยอมใจอ่อนเลยเหรอนี่
เออ คืออยากเล่นเป็นผี
เอออยากได้
อยากเล่นเป็นผีเลย
จะผีจะผีผีเวไหน
ผีเวไหนก็เป็นผีที่แบบ อาจจะตามมาล้างแค้นด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าเคยโดนกระทำมาไว้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้หนูไปเรื่อยของหนูเลยใช่ ใช่
สำหรับงานที่จีนนะฮะยังยังยังมี connect กันอยู่บ้างไหมฮะ
ก็มีมีอยู่บ้างค่ะมีมีส่วนมากหนูทำกับทาง Sony China ก็จะเป็นทาง part music อย่างเดียวเลยใช่
ใน part ของดนตรีอย่างเดียว
ใช่
part ของการแสดงมีบ้างไหมฮะทางนู้นที่แบบยัง จะติดต่อเน่มาหรือว่าอะไร
มีติดต่อแต่ก็ดูบทอยู่เหมือนกัน
เอาเหมือนกันโอ้เน่จะแบ่งภาคยังไงฮะระหว่างการทำงานที่นู่นกับการทำงานที่นี่อะไรเงี้ย
ก็ ก็ ก็แพหนูจริงๆก็มีเวลาเหลืออยู่มันไม่ได้แบบว่าชนกันอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวเน่แน่ใจว่าเน่มีเวลาเหลืออยู่
มีมีมี
เพราะเห็นว่าพี่พี่เน่เน่ทำงานเยอะมากนะออกงานอีเวนต์นั่นโน่นนี่งานแฟชั่นแฟชั่นอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแบ่งได้แต่จริงๆแบ่งได้คือถ้ารู้สึกว่าบทถูกใจหนูก็ไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องแบบว่าผู้กำกับดังหรือว่าค่ายดังนะคะแต่มันเป็นเรื่องบทล้วนๆเลยที่หนูอ่านแล้วหนูรู้สึกว่าเอออยากลองว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเค happy มีความสุขกันได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่